พี่ชอบตัวละครอะไรมากสุดใน All Star เหรอ อืม ตัวละครที่ผมชอบก็คือเอเลนเยเกอร์ เอาเลยครับทุกท่านครับสวัสดีชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอีเล่าสู่รายการ คิว แอนด์ เอ ฉลอง หนึ่งหมื่น sub นั่นเองนะครับทุกคน <laughs> หนึ่งหมื่น sub แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะฮะที่ผมได้โพสต์ไปเมื่อ สิบ วันที่แล้วทุกคน <laughs> โพสต์ไปนานมากๆแล้วนะฮะเขาเพิ่งมาทำเพราะว่าติดเกม อาร์ โอ วี นี่ครับผม ตั้งแต่ศูนย์ดาวยันห้าสิบดาวนี่มันมันเหนื่อยจริงๆนะทุกคนนะครับผมแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนทุกคนหนึ่งวันเต็มๆเดี๋ยวเรามาตอบคำถามแรกกันเลยนะฮะ คิว แอนด์ เอ พี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ครับ โอ้โห เท่าไหร่เหรอ <laughs> พี่ชื่อวานะครับผมอายุตอนนี้ก็ยี่สิบแล้วนะฮะ เออ แก่แล้ว <laughs> นี่ครับผม ประมาณนั้นนะฮะ พี่ stream เกมอะไรบ้างครับ ตอนนี้ก็ stream เกม Roblox นะครับผม เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันก็ stream ได้แค่ Roblox อะทุกคน ถ้า stream เกมอื่นก็น่าจะ lag อะ <laughs> นี่ครับผม โอเค พี่จะใช้คอมเล่น Roblox วันไหนครับ อืม พี่จะใช้คอมเล่น Roblox วันไหนหรอ อันนี้ไม่แน่ใจทุกคนนะฮะ ตอบไม่ได้เลย ตอนแรกว่าจะฉลอง หนึ่งหมื่น sub ด้วยการซื้อคอม แต่ว่าเงินไม่มีทุกคน <laughs> นี่ฮะ ทำไมพี่ชอบเหลี่ยมครับ จริงๆผมไม่ได้ชอบเหลี่ยมนะทุกคน คนไม่ยอมทำตามกฎของผมเองผมก็เหลี่ยม <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะ คิว แอนด์ เอ ผมหลอกกว่าพี่จริงไหม ใครหลอกมีใครหลอกกับผมเหรอวะ <laughs> พี่ชอบอนิเมะอะไรครับ เรื่องแรกที่ผมชอบเลยคือรักไร้เสียงนะฮะ เรื่องนั้นคือเรื่องที่ผมแบบดูแล้วอินไปประมาณ สามสี่ วันนะครับผม เรื่องที่สองก็ Your Name เนี่ยผมเรื่องที่สองก็ Your Name เนี่ย ส่วนซีรีส์อนิเมะเนี่ยนะครับผมชอบ One Piece นะฮะ One Piece คือโนหนึ่งเลย แล้วก็ดาบพิฆาตอสูร แล้วก็ไททันประมาณนั้นนะครับผม คิว แอนด์ เอ บ้านพี่เลี้ยงสัตว์อะไรบ้างครับ บ้านพี่เลี้ยงแมวเนี่ยครับผม ก็จะเป็นแมวชื่อกาฟิลกับไวท์นะฮะ เออ สองตัวนี้ก็เก็บมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูเก็บน้องมาเลี้ยงนะฮะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เตือนผมด้วยนะครับ คิว แอนด์ เอ พี่ชอบสีอะไร พี่จะเปิดหน้าตอนไหน อืม จริงผมคิดไว้นะครับผมว่าผมจะเปิดหน้า stream นะฮะ ตอนประมาณ หนึ่งแสน sub นะฮะทุกคน แล้วก็พี่ชอบสีอะไร พี่ชอบสีดำเนี่ยผม ตอนแรกชอบสีแดง ตอนแรกโลโก้ช่องเป็นสีแดงเนี่ย พี่ชอบตัวละครอะไรมากสุดใน All Star เหรอ อืม ตัวละครที่ผมชอบก็คือเอเลนเยเกอร์ พี่ชอบกินอะไรบ้างครับ ถ้าเป็นกับข้าวนะฮะ ก็จะชอบกินผัดกะเพรา เออ ผัดกะเพราไข่ดาว กะเพราหมูกรอบไข่ดาว ขอผักเยอะๆนะฮะ ประเด็นคือผมชอบกินผักมาก ขอผักเยอะๆเลยนะฮะ ประมาณนั้นนี่ผม คิว แอนด์ เอ หนึ่ง เริ่มทำ YouTube เพราะอะไร สอง พี่สูงเท่าไหร่ เออ ผมเริ่มทำ YouTube เพราะว่าผมอยากทำทุกคน ผมเคยทำ TikTok มาแล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่เห็น TikTok ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม TikTok เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบตัดคลิป แล้วก็เคยลงคลิปใน YouTube อะนะครับผม ผมเคยทำ เอ่อ เอ เอ็ม วี นะครับผม เอ เอ็ม วี แล้วก็คลิป อี เอ็กซ์ อี นะฮะ แล้วก็พี่สูงเท่าไหร่ พี่สูง ร้ อยแปดสิบ เออ ร้อยแปดสิบ ขึ้นไปนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน บางทีก็วัดได้ ร้อยแปดสิบสาม ร้อยแปดสิบสี่ นั้นนะครับผม คิว แอนด์ เอ พี่เล่น Roblox เมื่อไหร่นะฮะ ผมเล่น Roblox ตั้งแต่ สองพันสิบสาม ทุกคน สองพันสิบสาม เมื่อกี่ปีวะทุกคน เมื่อ เก้า ปีที่แล้ว โอ้โห สองพันสิบสาม นะทุกคน ถ้าเกิดไม่เชื่อผมมีรูปนะฮะ ก็คือเฟซเด็กผมเลย เฟซเก่าๆเลย แต่เราจะไม่เปิดนะฮะ เดี๋ยวทุกคนก็ไปถล่มกัน อ่ะ นี่ เนี่ย <laughs> นี่คือ เนม Roblox ของผมเองนะฮะ ประมาณนี้นี่ครับผม เออ ผมก็ คิว แอนด์ เอ ฉลอง หนึ่งหมื่น sub ก็จะประมาณนี้นะฮะ <laughs> เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านี้ผมจะทำคลิปให้เยอะขึ้นนะฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ทุกคนก็รอกันนะ จุ๊บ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 